สวัสดีนะคะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเคเค คุณมรกต คุณมรกต สวัสดีคุณ โมนิก้าเฮาส์ คุณบามา คุณเก๋ไก่ คุณอารวดี คุณซาซ่า คุณ ดี ไอ วาย ดับเบิลยู คุณสายใจนระนองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกัญญานะคะ คุณสมัยโฟน คุณติ๋วตีแก่นเรือง คุณแบงค์เคโมบาย คุณจีโนจี คุณจันพิมิสันเกษริน คุณสีเทพ คุณนงคารนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านที่ใช้นามแฝงว่าคุณใจเรายิ่งใหญ่กว่าที่คิดนะ แล้วก็คุณปล่อยวางให้ว่างบ้างนะอ่าคุณโมบาย คุณโกอึ่งค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลิสา คุณสมชาติ คุณวสันต์จันเงินค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ขออภัยที่เอ่ยนามได้ไม่หมดนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์การแนะนำการเข้ามาคุยกัน การเป็นกัลยาณมิตรขอเป็นกัลยาณมิตรกันไปนานๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย เชิญชวนเพื่อนๆค่ะ เรียนเชิญถวายลมหายใจสัก ตามสะดวกนะคะ ก็นั่งให้สบายๆ หายใจสบายๆ หายใจเข้าก็ให้โปร่งโล่งเบาสบาย หายใจออกก็ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สบายๆกันนะคะ เรียนเชิญนะคะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะนะอ้าว Wish Garden นะไอ อาค่ะ บางวันก็ไม่ได้อาราธนาบุญบารมีไม่เป็นไรก็เราก็สวดมนต์แผ่เมตตากันทุกทุกวันยังไงบุญบารมีของเพื่อนๆที่ทำร่วมกันทุกๆวันก็มีเพื่อน กัลยาณมิตรอยู่ในบุญกุศลกันทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบพระคุณพลังงานของเพื่อนนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญขอนอบน้อมในพลังบุญพลังบวกของเพื่อนกัลยาณมิตรที่รับชมช่องที่ติดตามช่องกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มาให้ข้อชี้แนะมาเป็นกำลังใจทุกทุกท่านนะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อค่ะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบุญบารมีของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธานขออำนาจบารมีของพระธรรมขอบุญบารมีของพระอรหันตอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์พระริยสงฆ์เจ้าขอบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลหุ่มเทวาเจ้าที่ตายาเจ้าที่ปู่ย่าเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราปกปักรักษาคุณคุณที่เข้ามารับชมทุกทุกท่าน ขอได้เปิดจิตเปิดใจ แล้วก็ขอให้พลังงานที่ได้รับนี้ทำนายทายทักได้ถูกต้องตามความเป็นจริง และไม่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินผู้ใด กราบขอประทานอภัยในความผิดพลาดใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น ขออโหสิกรรมทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อนะคะ สาธุสาธุค่ะ ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆนะวันนี้เป็น <coughs> Wish Garden Tarot อยู่ในถังตึ๊ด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 โอเค ไพ่สีเขียวเหนียวซับค่ะ <laughs> เหนียวทั้งเหนียวทั้งเหนียวเลย <laughs> ก็ โอ้เพิ่งสังเกตนะเนี่ย แจกันก็เขียว เทียนก็เขียว อ้าวันนี้มีดอกแก้วมาเพิ่มให้สีเขียวด้วยนะคะ เบญจมาศเขาดีดีค่ะเพื่อนทนมากๆเลยนะ ก็โชคดีไป ไปแบบได้ของสดๆมาก็ดีค่ะ แต่ถ้าอย่างเชียงใหม่เนี่ยเขาไม่มีปากคลองตลาดนะคะเพื่อนเชียงใหม่ก็จะต้องไปแถวตลาดดอกไม้ริมแม่น้ำปิงค่ะ นี่เราไม่ได้ไปนะ เราก็ถือโอกาสตามนี้แหละค่ะ ใกล้ๆ ใกล้ๆเนาะ โอเคนะ สาธุ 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 ขอพลังงานดีๆให้เพื่อนๆนะคะ อ่า เปิดกันก่อน เปิดกันก่อน อุ้ย สวยงาม น่ารัก มากมากเลย โอ้ ต้องมาดูใกล้ๆ ต้องมาดูใกล้ๆ สำรับนี้นี่ อืม ไม่แน่ใจว่าเคยมาเปิดไหม แต่เคยเปิดเอง อู้โอ้ย เทลงมาซะ เทลงมาแบบไม่รู้ไม่ชี้เลย เบื้องบนเทลงมาประทานลงมาอะ Queen of Cups อ้ายสวยอะ โอเค เพื่อนๆคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อ วันนี้ลืมไปมี <coughs> กรน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ นี่เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้นะคะ ก็ของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะ มีครูบาอาจารย์ อ่า ก็หลายๆท่านแหละนะ ตามเหตุตามปัจจัยค่ะนะคะ อืมทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จมาจากใจ หากบุคคลมีใจผ่องใส พูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม สุขย่อมติดตามตน ดังหนึ่งเงาตามตัวนะคะ มโนปุพพัง พังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา มนาสาเจ ปสันเนนะ ภาสติวากโรติวา ตโตนังสุขมะเนวติ ฉายาวะอนุปายินีนะคะ ก็สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ ก็อ่านบาลีผิดพลาดประการใดขอน้อมรับไว้คนเดียวทุกประการนะคะกำลังจะได้เริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้ <laughs> เขาเรียกว่าเริ่มเรียนอีกภาษา การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง <laughs> ไม่หยุดนิ่ง เรียนอีกละ <laughs> ก็ เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เรียงก่อน โอเค Nine of Swords มาอีกแล้ว คือมันใกล้สิ้นสุดแล้วแหละ มาบ่อยจังนะ เออ ก็มาบอกให้รู้ว่า อดทนอีกนิดนะ ชาวเรา อดทนอีกหน่อย อดทนอีกนิดนะ สิ่งใดๆที่เกิดขึ้นนะ ไม่ต้องกังวลไป เพราะมันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนะ ออร่าแห่งชีวิตอ่ะ มันยังคงวนเวียนอยู่แค่นี้แหละนะ เออ มันวนเวียนอยู่ในเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรอ่ะ ความมั่นคงมั่งคั่ง การลงมือทำ หรือความคิด ก็เหมือนวนเวียนอยู่ในธาตุดินน้ำลมไฟนี่แหละค่ะนะ นั่นคือไม่ว่ายังไงเพื่อนๆชิลได้ตลอด เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเพื่อนๆตลอดนะ เย้ คือต้องบอกว่าเป็น เป็นอะไรที่งามมากนะ อัศวินถ้วย Nine of Cups คือ คือพักได้อะ เห็น เห็นชุดเกราะไหม เอาชุดเกราะแล้วก็ม้าเนี่ย ม้าแบบม้าใจดี ใจดีอะ คือ คือถอดชุดเกราะวางได้ละ แลดู แลดูจะปิกนิกอย่างอะไรอย่างนั้นเลยนะ เออ คือเมื่อไหร่ เมื่อ เมื่อ เมื่อไหร่ที่ ที่ ที่เราเจอ เจออะไรแบบสักครู่นี้ที่มันมากระทบเรื่องความคิดกังวลสับสนเศร้าหมองคลองเศร้าหรือสุขทุกข์ใดๆเนี่ย ความสำเร็จก็จะมาเยือน ความสุขก็จะมาเยือน เพราะมันก็สลับการวนเวียนเปลี่ยนไปอยู่นั้น แน่นอนว่า Knight of Cups ตัวตรงเนี้ยมาบอกว่าณเวลาเนี้ยเพื่อนๆเองเนี่ยต้องยินดีปรีดาได้แล้ว เพราะว่ามัน มันเหมือนได้พักอ่ะเนี่ยถอดเกราะของอัศวินออกอ่ะ การที่ การที่อัศวินได้ถอดเกราะออกเนี่ยก็คือมัน มันทำงานมาแบบได้พักผ่อนบ้างละนะ แล้วแบบสีเขียวธรรมชาติมาก คือปล่อยวาง แบบสบายสบายได้ ได้บ้างแล้วอะเนาะ เพราะวันนี้สังขารคือร่างกายจิตใจเนาะ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปเนาะ อ่า เพราะนั้นก็คือดับไปแล้วนะ ความสำเร็จก็มาเยือนสินะ เออ ทำทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ถือว่าเรานะคะ ไม่ถือว่าของเราด้วย แล้วก็ ไม่ถือว่าตัวว่าตนนั้นเป็นของเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเลยสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะ เออ เบาเปล่า แบบวางวางวางไปปลดเกียร์ว่างไป เพราะว่า หลายๆอย่างมันมามาพร้อมกับความสำเร็จเสมอเลยนะ นี่ ยืนยัน พลังงาน <laughs> น่ารักมาก คือเป็น Eight of Pentacles ที่ประมาณว่า มีมีมีแบบ เหมือนช่อมะกอกเนาะเนี่ยทำอยู่ด้วยนะ เออ น้องน้องสาวน้อยเนี่ย น้องสาวน้อยเนี่ย นั่งทำอยู่ด้วยนะทำกับมือเลยนะ เออ คือ แปดเหรียญเนี่ยก็เป็นความมั่นคงมั่นคงขยันทุ่มเทเห็นไหมช่วยกันทำเป็นอะไรที่สวยสดงดงามแล้วก็เนี่ย อืมเป็นแปดเหรียญที่เรียกว่า อิสระเสรีมีนางฟ้ามานั่งดูด้วยนะ มีนางฟ้าน้อยมาให้กำลังใจด้วยนะเนี่ย ดูสิคะสององค์นะมีดอกไม้แบบมีธรรมชาติลายล้อมอยู่มีดาวคือความมั่งคั่งมั่นคงของโอกาสการเงินการงานต่างๆ เพื่อนๆเป็นคนที่ขยันนะทำอะไรก็ทุ่มเทนะ ทุ่มเทสร้างสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตละถ้าอยากทำอะไรทำจริง มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ ลงมือทำแบบไม่ได้คิดถึงความเหน็ดความเหนื่อยอะความยากลำบากอะไรไม่คิดทั้งนั้นอะทำไปข้างหน้าอย่างเดียวแหละเนอะอือ และแล้วก็มา ดูนี่สักก่อน The High Priestess ของ ของสำรับนี้ค่ะเพื่อนๆนะ The High Priestess ของสำรับนี้ เอาเป็นว่า สวยนะ ก็เป็นแบบเป็นสีขาว แต่ข้างในก็ยังมีมีมีแบบยังไงนะ มีความดำ มีความคล้ำมืดๆอยู่ใช่ไหม มันมันบ่งบอกถึงพลังงานหยินหยางอะค่ะนะ คือ การเป็นผู้มีญาณทิพย์มีจิตใต้สำนึกที่ดี อันนี้เป็นเหมือนถือ เป็นไฟนำทางไหมเนาะมีมี คือเป็นพลังงานที่ดุเหมือนกันนะ เป็นญาณหยั่งรู้ที่ แบบไม่ใช่ไม่เชิงขออภัย ไม่ได้ดุอะแบบเข้มแข็งแกร่งอะประมาณนั้นอะ พลังงานที่แข็งแกร่งเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแบบ มากๆเชื่อมั่นเชื่อแล้วเชื่อเลย เชื่อแล้วเชื่อว่าทางนี้คือ ตัวฉันตัวตนของฉันใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคือเป็นจิตสำนึกเป็นเซนส์เป็นพลังงานบุญพลังบวกที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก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 นะแต่ก็เหมือนที่อ่านธรรมะของพระพุทธองค์เมื่อกี้เนาะคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนาะเพราะว่าชีวิตมันก็เป็นของไม่ยั่งยืนใช่ไหมคะพระพุทธองค์บอกความตายเป็นของยั่งยืนเพราะฉะนั้นน่ะเซนส์สำนึกต่างๆความรู้สึกนำทางต่างๆเพื่อนๆใช้ใช้ได้ค่ะเชื่อมั่นตัวเองนี่คือที่สุดละค่ะเราก็เราจะเชื่อใครในเมื่อ ธรรมะรู้ได้ด้วยตนเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆ ถูกต้องไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ทุกคนรู้ได้ด้วยตนเองจริงๆนะ อืม ถ้า ถ้าเรายังไม่เห็น เราแค่มีการฟัง เราก็เชื่อแค่การฟัง แต่เมื่อไหร่เราไปเห็นอย่างเช่นว่า เคยพูดหลายคลิป อย่างเพื่อนๆเห็นฟิล์มเหมือนคนตายมันหมุนน่ะ เขาว่ากันว่านะ เขาว่ากันว่าบางคนบางท่านก็เห็น บางท่านก็ไม่เห็น ไม่เคยเห็น เพราะว่าแต่ละคนมี ญาณอย่างรู้แตกต่างกันไปเนาะ แล้วแต่ภพชาติ แล้วแต่การปฏิบัติ แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าคนเราเหมือนกันทุกคนเนี่ย มันก็เหมือนกันในแง่ดินน้ำลมไฟมาแล้วก็ไปเหมือนกัน ไม่ได้ไปยึดติดอะไร แต่แต่แค่เล่า แค่เล่าว่าที่เขาเล่าว่าคนจะตายเห็นเหมือนฟิล์มหมุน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 นั่นน่ะ อะไรเงี้ย ใครได้เห็นก็ถือว่าความเชื่อก็เกิดขึ้นอีกระดับ แล้วเชื่อที่อะไร เชื่อที่ตัวเอง เราไปเชื่อที่เขาพูดก็ ก็ฟังตามๆกันมา แต่พอเมื่อเห็นเองปุ๊บ ความเชื่อมันก็มากขึ้นเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ เชื่อในอวิชชาไหม ก็ใช่นะ มันคืออวิชชาก็ต้องวางค่ะ เชื่ออะไรก็ต้องวางนะ พระพุทธองค์คือ ท่านบอกเลยนะว่า ในบทกามลามกาลามสูตรอะเนาะ ก็ มัน อย่าเชื่อเพราะท่านนั้นเป็นครูของเราใช่ไหม พระพุทธองค์ก็บอก เพราะนั้นก็คือถ้าถ้าท่องกาลามสูตรบ่อยๆ เราก็จะแบบ ไปหลายๆบทอะนะคะ บทนู้นบทนั้นบทนี้ แต่แต่บางครั้งที่ ที่เข้าไปเข้าไปอ่านเข้าไปฟังในไอ้พระธรรมของพระพุทธองค์นะ แต่ละพระสูตรก็แตกต่างกันไปเนาะ อุปมาอุปไมยต่างๆก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นพระองค์ย่อมย่อมเพ่งพิจารณาเห็นเบญจขันธ์แยบแยบคายแล้วล่ะว่ามันเป็นของว่างเปล่าแล้วแหละ แล้วก็มา คือหลายพันปีเนาะกว่าจะมาเรียงร้อยถ้อยคำออกเป็นธรรมะให้พวกเราได้ศึกษาแล้วก็แตกย่อยกันไปในหลายครูบาอาจารย์นะคะ ก็ขอเคารพในคุณธรรมของเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะ แล้วก็ อ่า เรียกได้ว่าเพื่อนๆมีเซนส์มีญาณสัมผัสแน่นอนนะ เพราะว่า High Priestess ก็มาเสมอๆนะ สัญชาตญาณญาณญาณอย่างรู้ของเพื่อนๆเนี่ย ว้าว The Lovers คือ เรื่องความรักเรื่องการครองคู่เนี่ยเป็นอะไรที่งดงาม แต่ถ้าไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร ก็รักตัวเองเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเกิด อุบัติเหตุทางความรักก็ขอให้มั่นใจว่า มัน มันมาแล้วก็ไปแล้วเพื่อนๆจะต้องเจอรักแท้จะเจอคนที่มีศีลเสมอกันอย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาไม่ได้มีศีลเสมอกับเพื่อนๆเพื่อนอาจจะไม่เห็นวันนี้ แต่อาจจะเห็นในกาลอันควรโน่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ The Lovers ในวันนี้ออกมานั่นคือ เพื่อนๆต้องเจอรักแท้ที่ คือ สุขสดใสกระจ่างใจ <laughs> นะ อุ้ยอะไรอะ Empress เมเจ้าอาคณะมาอีกแล้ว คือ อืม ราชินีเหนือราชินีเนี่ย บอกเลยว่าไพ่จักรพรรดินีตรงเนี้ยสง่างามเนาะ แต่ว่าก็แบบเหมือนเหมือนอบอุ้มอะไรไว้สักอย่างนะ แต่ก็มีแบบ ผลไม้มีปัญญามากเลยนะ ก็คือคือเป็นผู้ที่มีอำนาจสั่งการแหละ แล้วก็อยู่ในอิริยาบถที่สบายสบายนะ เออ อ่านหนังสือทานอะไรแล้วก็ชิลแล้วกำลังอบอุ้มแบบ การให้กำเนิดเกิดใหม่ด้วยเนาะ เป็นจักรพรรดินีที่เรียกว่ามีความรัก มีความเป็นแม่เนาะ มีพลังงานที่ อุดมสมบูรณ์อะอบอุ่น ดูแล้วอบอุ่นนะ เออ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเอง สัญชาตญาณที่งดงามของตัวเองนะคะ เพราะว่า High Priestess กับ Empress ปกติสองกับสามเนี่ยมาคู่กันเลยนะ มา มาไม่ คือเขาเรียงกันอยู่ แต่วันนี้เขามา มาแบบอย่างนี้เลยอะมาต่อกันเลยนะ ก็เป็นพลังงานที่มา มา มาให้เลยนะ มาเพื่อให้นะ มายืนยันพลังงานตรงนี้เลยนะ อืม Queen of Swords ว้ายถือดาบแล้วก็จิ้มแบบสวยเนาะ เออ เพื่อนๆที่ที่มาคุยกันทั้งใหม่และเก่าคะ คือเพื่อนเป็นผู้ที่แบบ มากด้วยสง่าราศีและบารมีเนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นใครเนาะ เป็นผู้ที่เมตตาสูงอะ่ะ แล้วก็อยู่ใน อยู่ในสิ่งที่ดีงาม นอกจากจะมี ญาณหยั่งรู้มี อืม ยศทรัพย์อำนาจแล้วเนี่ย คิดว่าเพื่อนๆน่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครจะใครจะ ใครจะกังวลอะไรไม่ต้องกังวลนะคะ การที่มีดาบออกมาเนี่ยไพ่ดาบเนี่ยเป็นเป็นความ มันฉับเลยนะ มันเป็นความคิดที่ เรียกว่า เป็นสิ่งที่ อืม ของวันนี้ไพ่ไพ่ไพ่ดาบวันนี้มันเป็นอะไรที่ ดูมันสบายสบายอ่ะ ดาบเป็นธาตุลมนะคะเพื่อนๆ ลมก็อยู่บนฟ้านะมีสีน้ำเงินเนาะเป็นตัวแทนของแบบเมถุนตุลกุมเนาะธาตุลมเนี่ย คือ เพื่อนๆฟันฝ่าไปได้อะไม่ว่าจะเกิดอะไร เพราะพอพอเปิดมาปุ๊บนี่มันเจอเก้าใช่ไหมสิ่งที่ที่จะต้องเจอเนี่ยตอนนี้ฟันฝ่าไปได้หมด มันสำเร็จแน่นอนมีถ้าจะอยากได้อะไรอ่ะมีคนหยิบยื่นให้อยู่แล้ว มีทางออกอยู่แล้วนะดาบคว่ำลงด้วยไม่ได้ไม่ได้ชูขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะก็คือ มันมีโอกาสที่ที่คนอื่นจะหยิบยื่นให้แล้วมัน success อ่ะนะดูถูกดูเอาเถอะมีมีนกด้วย มีความ success อยู่อยู่ในนั้นด้วยมันดู luxury เนาะดู abundance ยังไงชอบกล <laughs> ไม่ดู abundance แน่นอน ดูร่ำร่ำรวยรุ่งเรืองดูแบบดูแบบเนาะดูแบบอืมหรูหราหรูหรา นี่อีกละ Nine of Pentacles ค่ะ อุ้ยนะ ก็ เก้า ใครชอบเลขเก้ามั้งเก้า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 แอบนะ ก็คือเป็นความมั่งมั่นคงนะ มั่งคั่งมั่นคงนะ มีเงินเก็บมากมาย มีความสบาย มีความพร้อมทุกบ้านทุกด้านแหละ พลังงานมาเลย เก้าดาบเก้าเหรียญค่ะเก้าเก้านะคะ เออ เข้าใจค่ะนะ คือคนเราไม่เจอทุกข์ไม่พบสุขถูกไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ปล่อยให้มันเป็นไปเนาะเออ เจออะไรก็ก็วางก็วางแล้วก็เดินต่อวางแล้วก็เดินต่ออะไรอย่างเงี้ย ในทุกๆวันขอให้เป็นวันที่ดีนะคะเพื่อนๆนะ เออ อุปมาอุปไมยแต่ละอย่างเนาะเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆใช่ไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เพื่อนเป็นผู้มีปัญญา มีญาณหยั่งรู้อ่ะ ดูสิ ถึงเวลาเก็บดอก เก็บผลแล้วเก็บเงิน <laughs> เงินมีในตุ่มอีกมีบนต้นอีกอยากจะเด็ดอีกเท่าไหร่ละใช่ไหมเออ มันเป็นเรื่องแบบ มัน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 เห็นพลังของไออุ่นของวิญญาณเลยนะ เพื่อนเห็นไหมเนี่ยเหมือนเหยี่ยวเนาะเป็นพลังไออุ่นของวิญญาณแบบ ละกายสังขารนี้เมื่อใดเพื่อนๆบอกว่าแบบ ไม่ต้องบางบางท่านบอกไม่เป็นไรไม่ต้องรวยก็ได้แบบขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้อยู่แล้ว ขอให้เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกมาเหลือๆเลยนะเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานของแบบ วิญญาณเลยนะ แบบ แบบอึมครึมนิดนึงมีเหยี่ยวไงก็คือถ้าละกายสังขารนี้ไปยังไงก็อยู่บนความเหลือเฟือแล้วล่ะ ก่อนจะละกายสังขารเนี่ยนะ เออนะ เพราะว่า อ่ามีธรรมะของพระพุทธองค์ที่อุปมาขันธ์ห้าบอกว่าเมื่อกายนี้อันเขาทอดทิ้งแล้วย่อมเป็นเหยื่อแห่งสัตว์อื่น หาเจตนามิได้นอนทับถมแผ่นดินเนาะอ่าใน การที่ที่เราตั้งใจว่าคลิปเรื่องเนี่ยให้มีคำว่าเศรษฐีอยู่เนี่ย ก็ส่วนหนึ่งเลยก็ไม่จะได้ไม่ไป อะไรอะทับซ้อนกับของคนอื่นเขาด้วย <laughs> ก็ก็อยากให้แตกต่างไปเลยนะเออถ้าอยากจะทำอะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเลย ตอนนี้ก็ขอเป็นแบบเริ่มต้นก็ขอพุ่งทะยานไปในแนวนี้ก่อนละกันนะอ่าเพราะว่า ก็พลังงานมีอยู่จริงแน่นอน พลังงานมีอยู่จริงแล้วชาวเราต้องรอดเท่านั้นนะ ถ้าชาวเรารอด เราก็จะไปช่วยคนอื่นได้อย่างแน่นอนนะ เรา เราต้องเหลือเฟือ เราต้องมีน้ำมันรถเหลือเฟือ เราถึงจะแบบวิ่งทะยานแบบไปวัดนู้นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ เราจะไปช่วยใครเขาได้ เราก็ต้องพุ่งทะยานไปเนี่ยเห็นไหมเอ๊ะน่ารักมากสวยอะ่ะ เป็น Queen of Cups ที่แบบเรียบง่าย เรียบง่ายมาก คือ ราชินีแห่งถ้วยนะ ราชินีแห่งถ้วย เอาเอาเป็นว่า Queen of Cups เนี่ยเพื่อนๆ คือมีความ มันเป็นสง่าราศีบารมีเฉพาะทางก็เก่งนะ เก่งนะ แล้วก็จะ อ่อนไหวง่ายแหละ นี่อยู่กับธรรมชาติเลยเนาะ มีถ้าจะนึกถึงก็คือ นุ่มนวลอ่อนโยน แอบมี ถ้าอาจจะมีหวั่นไหวบ้าง อ่อนไหวบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีอะไรต้องคิดจะเป็นผู้ที่คิดทบทวนอะไรอย่างรอบคอบเนาะ รอบคอบ การมีสง่าราศีวาสนาบารมีของราชินีถ้วยนี่แหละนะเพื่อนๆ คือเป็นความรักอย่างอย่างที่สุดนะ มันนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนไหว ก็ ควรนะ เป็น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 ลักษณะของผู้มีเมตตาวาสนาบารมีแหละเนาะค่ะ เออ ไม่ธรรมดา เอาละเรา ขออนุญาตเปิด Oracle ไพ่ดอกบัวการไม่ได้ดูนางฟ้าดอกบัวนานแล้วนะ Oracle Fairies นางฟ้าดอกบัวเนี่ยจะน่ารักมากนะอืม นี่คล่องเพราะว่า เธอจะบาง <laughs> ไพ่ดอกบัวนี่เธอจะบางแล้วก็จะแบบ พอดีเลย พอดีมือ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฟ้าจากดอกบัวจะบอกอะไรเราคะ ขอสักสามแผ่นนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง เชียงใหม่ฝนไม่ตกแต่ก็ครึ้มๆนะ กรุงเทพเป็นยังไง ต่างประเทศเป็นยังไงคะ สบายดีกันไหม เดินทางปลอดภัยนะคะ ว้าว ท่านบอกว่า look in a book นะอ่าอ่านหนังสือแห่งชีวิตสินะ มี มี มีอะไรอ่ะ มีอำนาจ มีพลังอยู่ในนั้นแหละนะ อ่า หนังสือแห่งชีวิตของคุณนะอืม นี่เป็นแบบที่เราใช้แรกๆ เราก็จะแบบดูว่า โอ้ เพื่อนๆเป็นผู้ที่มีปัญญานะ ใช้ปัญญา ใช้ปัญญาด้วย wisdom นะ เพราะฉะนั้นคือ เรียกว่าเป็นคนชอบ ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบใช้ปัญญา แล้วก็มันก็เอื้อ เอื้อในการเดินทางแห่งชีวิตของเพื่อนๆด้วยนะคะ อีกใบค่ะ ปิ๊ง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  moderation นะ มีความสมดุลชีวิตด้วยนะ ในชีวิตเนี่ย มีความแบบสมดุลในทุกทุกเรื่องเลยเพื่อนๆนะนะเนี่ย Is there something you know you shouldn't be eating? Try it. อืมขอให้แบบควบคุมดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะ อ่า จะ จะรับประทานอะไรก็ทานอย่างพอประมาณนะ อ่า ทานอย่างพอประมาณมีสติในในทุกทุกเรื่องนะคะ เออ เมื่อกี้เราขอสามเนาะสามก็ต้องสามแต่แอบดูข้างใต้ <laughs> อ้าว protection นะ โอ้โห เรียกว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง นางฟ้าทั้งหลายก็มานะ นางฟ้าทั้งหลายก็มาก็มา อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ อ่า นางฟ้าดอกบัวมาแล้ว ก็ ขออนุญาตนะคะ ขอไพ่ยานาโลกครูบาอาจารย์ท้าวเวสสุวรรณขอนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมพุทธัสสะปิ้งโอ้ย ปิ้ง ปิ้ง โอ้ มา ปิ้ง โอเค ช่วงนี้ก็ทำบุญ ทรัพย์สมบัติมีแหละนะ ก็ทำบุญกันไป ว้าว เพื่อนๆนะ ได้ทำบุญก็จะได้รับการฟื้นฟูนะ สิ่งใดๆเข้ามาตอนนี้เขาก็มาขอบุญบารมีจากเพื่อนๆนะ ก็ให้เพื่อนๆได้อ่ามีน้ำกรวดน้ำไม่มีน้ำกรวดใจนะ ทานศีลบารมีภาวนาตามสะดวกนะคะ จะเป็นการฟื้นฟูจิตใจของเราแล้วฟื้นฟูได้แบบ เยี่ยมเลยนะ นกหัสไฟไฟเพลิงแห่งนกหัสดีลิงเนี่ย เพื่อนๆไปถึงที่หมายสูงสุดในชีวิตของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะ สิ่งที่เพื่อนๆมุ่งหวังตั้งใจไว้นะคะ เออ อันนี้ยื่นออกมา เอาละ พอแล้วไหม <laughs> พอแล้วไหมแก เอาพอละ ใต้นี้บอกว่ามีครูบาอาจารย์ดูแลปกปักรักษาเพื่อนๆอยู่นะ อ่า ก็อย่าได้กังวลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยก็ตรงกับตรงนี้แหละนะ อ่า นางฟ้า protection อยู่นะ ครูบาอาจารย์นะ อ่า พ่อแก่แม่แก่ทั้งหลาย ดูแลเพื่อนๆอยู่ค่ะนะ ก็ไม่ต้องกังวลไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดูแลปกป้องคุ้มครองให้เพื่อนๆ มั่นคงมั่นคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภยศสรรเสริญวาสนาบารมี แล้วก็เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกปลดหนี้ปลดสินนอนหลับฝันดี มีความสุขมีความรักอยู่รอบกาย สมหวังสมปรารถนาในทุกทุกสิ่งที่คิดที่หวังไว้นะคะ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบที่รักมีอิสระในการทำตามคุณธรรมคุณงามความดีของเพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ ขอบพระคุณที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ขออ่าให้เพื่อนๆนะคะ มีวันดีๆทุกวัน มีรอยยิ้มในทุกๆวันเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นอย่าลืมนะคะ ยิ้มนะคะ ยิ้ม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 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ